สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอน <laughs> สวัสดีตอนบ่ายบ่ายบ่ายแก่ๆนะครับ พี่น้อง พอดีมีพี่นะครับ ขอบคุณพี่ชายนะครับ เอาห่านมาให้เห็นน้องโพสต์ว่าอยากได้ห่านแม่นะครับ ผมก็เลยเอาอันเอาเอาห่านตัวเมียมาให้นะครับ เอาใส่ถุงมามาที่นี่ก็เลยว่าเอ้าพอดีมันมีมีซุมอยู่บ้านอีพอนายนะครับ มันก็เลยว่าเอามาใส่ไปก่อนนะครับมื้ออื่นเช้าก็สิหากล่องมาใส่ ก็เลยเอาน้องไว้ มีกะละมังพร้อมเปิดเปิดน้ำไปเลย คือเขาเล่นในน้ำในกะละมังเลยนะครับ ห่านตัวเมียอายุประมาณสี่ปีนะครับ เอาไปค้ำไปคูณเด้อ นี่ล่ะ เดี๋ยวสิพาไปหาผู้บ่าวเพราะว่าอยู่อยู่เอาแต่ใจฟาร์มมี อ่าตัวผู้อยู่สี่ตัวนะครับ มีตัวเมียอยู่สองตัวนะครับ ก็เลยได้นะครับ ได้ลูกสาวแล้วหนึ่งโตนะครับแกเป็นสามโตนะครับเหลืออีกโตหนึ่งก็จะครบแปดโตแล้วก็เป็นสี่คู่พอดีนะครับ ผมขอให้ไปค้ำ ไปคูณนะครับ ออกไปออกแม่แพร่พันธุ์ คุณได้เล่นน้ำมันนี่ได้เล่นน้ำบ่หัวซ่าอย่างเลย นะครับ โอ้ย ได้เล่นน้ำแบบ มีน้ำเล่น เขาไปเล่นในน้ำในกะละมังเลยนะครับพี่น้อง ที่เห็นสามีเขาก็มีความสุขแล้วเพิ่นอาบน้ำนะครับเพิ่น ขี้แตกมากนะครับ อยู่นี่เด้อ โอ้ยนะ เล่นน้ำ อาจจะแคบแน่นิดนึงใครก็อยู่ในถุงปุ๋ยนะครับ ผมเพราะว่า เอ่อ มื้อแลงก็สิไปล้ำก่อน มื้ออื่นเช้าค่อยสิมาเอานะครับ เอาเอาน้ำอีพ่อก่อน เอาไว้อยู่บ้านอีพ่อก่อนนะครับ ทำความสะอาดเด้เล่นน้ำมึงพี่น้องคนเล่นน้ำ <laughs> พอดีละ พาไปหาหมู่เอาแต่ใจฟาร์มมื้ออื่น ไปค้ำไปคูณเด้ออีหล่ะ ไปออกแม่แพรพันธุ์เด้อ ขอบคุณพี่ชายนะครับ